เอาละครับ สวัสดีกันด้วย แล้ววันนี้คุณกำลังอยู่กับ Gamer TheNexGen ก็วันนี้ผมมาเล่นเกม Avastar Star เกมนี้ก็ คนรู้จักก็มีนะ เล่นเยอะอยู่เหมือนกันเกมนี้ เปิดมาไม่รู้สิ นานแล้วมั้ง ก็ เห็นว่ามีโหมดใหม่ เราจะลองมาเล่นกัน โหมดซอมบี้ มาเล่นกันสักรอบหนึ่ง ก็รอบหนึ่งมีสิบเอ็ดฉากย่อยฮะ เอ้ย ไม่ใช่ฉากดิ เอ้ย รอบ รอบเวทรอบย่อย ก็เหมือน คล้ายๆกับ มัมมี่ของ X-Shot อะ ก็คือมีเก้ารอบ ก็ทีมไหนครบเก้าทีมมันก็ชนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ สิบเอ็ด รอบเล่นกันโดยว่านับ นับแพ้นับชนะเรียงตัวไปเลย รายคน ใครชนะก็ขึ้นชนะนับหนึ่ง ใครแพ้ก็ แพ้นับหนึ่ง ก็ใครชนะเยอะสุดก็ชนะไปเป็นที่หนึ่ง ก็ ตามหลักนี้เปิดมาก็ปีเท่าไหร่ฮะ ปีสองพันสอง สองพันสิบเอ็ด สองพันสองอะ ไม่รู้นะ ไม่ได้ตามมันเปิดตั้งแต่วันแรก ก็เพิ่งมาเล่น อ๋อ เขาเล่นอยู่เลย ไปแล้ว โอ้ย เสียงมันดังไป ขออนุญาตปรับเสียงสักครู่นะ โอเค ก็ตัวนี้ก็คือตัวบอสจะมี skill อยู่สาม skill นะ ไม่รู้ชื่อว่า skill อะไรบ้าง แต่ว่าก็ใช้ดีอยู่เหมือนกัน ไปแล้ว อันนี้เป็นตัว ระเบิดปะตัวระเบิดใน skill ระเบิดใช้แล้วก็ตาย อันนี้ตัว skill อะไรวะเนี่ยเหมือน assassin เลย เล่น สนุกปะ <laughs> ก็เหมือนมีที่ตั้งหลักเลยฮะ มีที่ตั้งอยู่ตรงนู้น ก็เหมือนว่าตรงนี้ก็คือที่ที่รวมพล รวมคนมากมายอาสารมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ใจเย็นพี่ ไปแล้ว บ๊ายบาย ลาก่อย แบนแป๊บ ตรงนั้นรอดยัง รอดแล้ว หนีก่อน อืม อืม เรียบร้อย ไป อยู่หลังๆเข้าไว้ เป็นดี ไม่มีใครกล่าวไว้ ผมกล่าวเอง ยิงมัน โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย แล้ว ผีเลย อืม ก็เป็นผีก็ตบทีเดียวตายนะฮะ มีเลือดร้อยก็ไม่ช่วยอะไร ไม่ต่างกันเลย อืมเหลืออีกหนึ่งคน คนคนนั้นอยู่ตรงไหน โอเค เอ้ย ยังนี่ เอาชนะละ <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้ skill เลย ตายแล้ว ก็ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้ ผมก็เล่นวอร์มไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ยังกากเดิม ไม่รู้ทำไม กากมาก หัวหน้าซอมบี้ปรากฏตัวแล้ว ไหน ยิง มาแล้ว เปิดโล่ แล้ว ไปแล้ว หนีก่อน มันมันแหลกๆ ไม่รู้ ไปก่อน เออ เป็นผีเลย เป็นผีหญิง ผีหญิงจะกลัวผีเลียหัว ห้ามผวน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน สาม สี่ตัว assassin สอง assassin สาม guardian หนึ่ง เหลือ เออ โอเค เหลือเท่านี้ ก็ skill ของตัวนี้ก็คือ skill บ้าคลั่งกับอะไรเนี่ย Scratch เหรอ Scratch มั้ง ก็บ้าคลั่งก็คือเพิ่มความเร็วการกระโดดและเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ก็วิ่งไวอะแหละ วิ่งไว กระโดดสูง ก็อันนี้ก็จำกัดการบินการเคลื่อนเป็นระยะเวลาสั้นๆ ก็คือ เหมือนให้มันบินไม่ได้อะ บินไม่ได้ เดินไม่ได้ภายในช่วงเวลานิดเดียว โอ้ย เป็นไร ทำไมดีเลย์เช่นนี้ หัวหน้าซอมบี้ปรากฏตัวแล้ว ยิง มาแล้ว อ้าว เป็นได้ยังไง ไปไหน เฮ้ย อือ เฮ้ย นี่ได้ละ สังหาร ก็คือผมชนะเป็นหนึ่งเกม แล้วก็แพ้สองเกม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนู้นขึ้นไปได้ยังไง เอาตัวอื่นดีกว่าตายแล้วติดพิษ เหลือเหลือเจ็ดร้อยห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย ร้อยเจ็ดเอ็ด สามสิบเจ็ด เอื้อ โดนฆ่า skill บ้าคลั่งไม่มีผลอะไรเหมือน shockwave เลยหรือไม่ใช่ ก็ skill นี้ เอ้ย อ่าไปละวิ่งเร็วแบน อีกตัวมันไปไหนสองตัวเป็น assassin ด้วย หายตัวอยู่แน่เลย โอเค เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่ง ช่วยกันหา เอ่ออยู่ไหน เจออยู่ที่ไหน จะปรากฏตัวซะดีๆขี้เกียจหา ในเกมนี้ก็มีเอ่อ Rocker Rocker อยู่หนึ่งตัว Guardian มีอยู่หนึ่งตัวเช่นกัน แล้วก็เป็นโอ Bio สามตัว แล้วก็ที่เหลือเป็น Assassin หมดเลย ขี้โกง Assassin หายตัวได้ จะว่าทำไมกูก็เล่นนี่หว่า <laughs> ใครโปร ใครโปร ชนะแล้ว บั๊กมันบั๊ก เอ๊ะ มีบั๊กด้วยเหรอ อันนี้ที่สงที่สงสัยนะฮะ ก็เล่นมาเกมที่แล้วก็เจอนะฮะ พวกบั๊กรู้ว่าบั๊กได้ยังไง เหมือนโปรแต่ก็ไม่ใช่ มาแล้ววิ่งหนีเอาตัวรอด ช่วยด้วย ช่วยด้วย นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น เฮ้ย ยิง ยิงมัน อย่าสนใจทางนู้น สนใจทางนี้ก่อน มาแล้ว ออกทะเลไปเลย จะจะไปหาวันพีซบ๊ายบาย มาแล้ว หนีก่อน เออโดนเลย กำลังจะกด skill สี่ เหลือสอง skill เลย เออก็ในเกมนี้ก็จะมีท่าทางด้วย เกมมีท่าทาง ก็คือโหมดในโหมดนี้ก็ไม่สามารถแสดงท่าทางได้ ก็ไม่แปลกหรอก โอ้ยแหลกแหลกแหลก frame rate ตก ตกตั้งแต่เริ่มกินแล้ว เดี๋ยวก่อน อยู่ไหน ก็ตัวนี้เป็น skill bomb bombing เหรอ bombing ก็มีความสามารถในการกระโดดความเร็วในระยะเวลาหนึ่งหลังไปก็จะระเบิดและทำให้ศัตรูกระเด็นและลดความเร็วของศัตรูก็คือเหมือนเอาระเบิดอะไปยัดใส่ศัตรูแค่นั้นแหละก็คือ skill ระเบิดอะกดแล้วก็ตาย พูดมากทำไม เราจะไปหลบอยู่ที่อื่นบ้าง ที่เดิมดีกว่าคนเยอะดี เดี๋ยว เอา เออเออเออเดี๋ยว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  โอ้โดนเลย มีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้มั้ง เออ โอเค เออ เหลือ เหลือ Logger เหลือ Bio แล้วก็ Assassin ตอนนี้เหลือแต่ Bio กับ Assassin ละ อยู่ไหน อยู่ไหน กดตัวมาซะดีๆ เอา กด Q เพื่อ เอื้อ ตายเลย เอากด skill ทำไมนี่ เออโดดสูง โดด โดดแบบ เอส เอฟ ใครเคยเล่นจะรู้นะ เออ ไปไหน เหลืออีกตัวนึง อยู่ในเรือชัวร์เลย เข้าไปได้ยังไง เข้าไปได้ยังไง อ้าว แพ้แล้ว ไป ก็ปืนที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือบัตรฮันเตอร์ บัตรฮันเตอร์บวก บวกเท่าไหร่วะ บวกหกมั้ง เดี๋ยวค่อยไปดู ก็แล้วก็นี้ Age of Freedom เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล บวก สิบเอ็ด อันนี้ก็ใช้ อันนี้ อันนี้จำชื่อมีดได้ บวกหก แล้วก็ที่เหลือก็ตาม ตามนี้เลย ก็มีผ้าพันแผล ล็อบสเตอร์ ก็อะไรวะ ของฮิลทั่วๆไปครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว ตัวอะไร ชาวไร่อะเป็นร่างที่ตายแล้วของจอห์นชาวไร่หรือเปล่าเนี่ย ไหน ชักว่าวใส่รูปปั้น <laughs> ขอโทษนะครับคำหยาบ เฮ้ย เจอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่ง แงน ก็ตัวนี้ก็คืออะไรเนี่ย ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์รีเฟน ไลฟ์รีเฟนเหรอ ก็หลังจากใช้ก็จะเพิ่มค่า เอช พี จำนวนหนึ่ง แล้วก็ เซียฟิต เชียฟิต เพิ่มความเร็วและความสูงในการกระโดด ก็ ส่วนใหญ่ทุกตัวจะคล้ายๆกันนะ มีความเร็ว มีความเร็วกับกระโดด เพราะส่วนใหญ่ซอมบี้เดินช้ามาก โอ้ย ใครจะเป็นเนี่ย นะโว้ย โห ว่าแล้ว หนีกัน อะไรวะ ปืนก็บวกสิบโอ้ย ทำไมมันยังได้แค่นี้ บวกสิบ เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งมานะโว้ย ไปแล้ว ขึ้นก่อน เอา โถ เป็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ก็เกมนี้ส่วนใหญ่กิลที่ดังสุดที่ผมเคยเห็นนะ ที่เขาโข่งกันบ่อยๆเลยก็เจอเจอแต่โหลด Loading อะ Loading อยู่กิลเดียวเองมั้ง รู้สึกนะ มีอยู่กิลเดียว ที่เห็น อ่า รอบที่สิบแล้ว จะรอบที่สิบเอ็ดแล้ว รอบสุดท้ายหรือยัง รอบสุดท้ายแล้วมั้ง อยู่ไกลๆไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกันหมดวงอีก นั่นไง ไปแล้ว อย่ามานะเว้ย โอ้ ค่อยๆตายกันทีละตัว เดี๋ยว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  เออ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอที่หลบแล้ว เราเจอที่หลบแล้ว เราเคยลงไปในเรือรอบนึง เฮ้ย อย่านะโว้ย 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 ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ย โอ้ย ไม่ทัน บอสมันก็อยู่ข้างใน เข้าไปเพื่อ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก โอเค อยู่ไหน แพ้แล้ว จบแล้วรอบ สิบเอ็ด ก็คือหนึ่งเกมก็จะมี สิบเอ็ด รอบนะ ก็พูดไปเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็ยังบอกซ้ำเหมือนเดิมอยู่ ก็จบเกมก็จะได้ของได้ อี เอ็กซ์ พี ตามปกติครับ แต่เหมือนเหมือนเล่นทั่วไป ก็มีมี เอ็ม วี พี ป่ะวะ น่าจะมีมั้ง โอ้ย แหลก โอเค ก็จะมีก็คือถ้าไม่ไม่ได้เป็น วี ไอ พี ก็จะเปิดได้แค่ใบเดียวนะ แต่เป็น วี ไอ พี ก็เปิดได้ สองใบ อะไรเนี่ย โอ้ ปืน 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 ก็ ชื่อผู้เล่นก็ตามนี้แล้ว ผมคงท่องให้ไม่หมดนะนะ โอเค เอา ก็ขอ จบการเล่นแต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้าหากถูกใจก็กดไลค์ ถ้าหากชอบก็กด Subscribe ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ใน Channel ของผมนะฮะ ก็ฝากกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากถูกใจนะฮะ ก็ให้กดไลค์ที่วิดีโอนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไร ที่ผมผิดพลาดก็ฝากคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ